ครับสำหรับกิจกรรมงานปูนก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ฝึกให้ เด็กๆใช้ทักษะในในเรื่องของงานด้านงานก่อสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากการผสมปูนนะครับ การใส่ สัดส่วนทรายหรือว่าปูนนะครับ ลงไป โดยที่ปูนที่เราใช้จะเป็นปูนซ้อมนะครับ สามารถ reuse กับนำกลับมาใช้ใหม่ได้
กิจกรรมงานปูนก่อสร้าง เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ ผมได้ฝึกทักษะอาชีพ ตั้งแต่การผสมปูน การก่อฉาบ และจับเซี้ยม
ค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมปลูกปรุงเปิบนะคะ กิจกรรมนี้มีขึ้นเพื่อให้นักเรียนรู้ ชื่อของผักแต่ละชนิด ของพืชผักนะคะ รู้จักการปลูก ปลูกแล้วก็นำผลผลิตจากที่เด็กๆปลูกนะคะนำมาปรุงเป็นอาหารเพื่อรับประทาน และสามารถ นำกลับไปทำที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้นะคะ
หนูรู้สึกว่า หนูมีความภูมิใจ ที่หนูได้ปลูกผักเองทำเองกินเองแล้วก็กินเองค่ะ แล้วหนูก็ได้ไป ทำที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่กิน
กิจกรรมศุกร์หรรษา ดนตรี เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างให้นักเรียนมีความสามารถพิเศษ ในตัว เอาไว้ไปศึกษาต่อเล่าเรียนที่อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีวะ ศูนย์อาชีพ หรือสามัญต่างๆ วัตถุประสงค์ที่ผมต้องการให้เด็กมีความสามารถพิเศษของดนตรีนี้ เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถนี้ติดตัวไป จนแก่จนเฒ่ามันสามารถหาเงินให้เราได้ ถ้าเรามีความสามารถพอ หาตังค์ให้เราได้ ไม่มีคำว่าอดตาย
ครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย ศุกร์หรรษาและชมรมดนตรีครับ
เราได้การ รู้เอ่อโน้ตดนตรีเสียงโน้ตดนตรีว่ามีโน้ตอะไรบ้าง ได้ฝึกตี ว่าเสียงโน้ตเป็นเสียงอะไรบ้าง เราได้รู้ว่าโน้ตเป็นเสียงอะไร
ความรู้สึกก็คือได้เรียนรู้กลองและกีตาร์ เอ่อ โน้ตอีกมากมาย คอร์ดอีกมากมายครับ มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจนวิทย์รามังกูลนะครับ ปัจจุบันเป็นครูคศหนึ่ง สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ Computational Thinking นะครับ ซี ที สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เรามีจุดประสงค์ก็คือเราต้องการให้นักเรียนนะครับ มีความสามารถทางด้านวิทยาการคำนวณ สามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็นักเรียนมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ มีความคิดความรู้นะครับ ในเรื่องของ Digital Literacy ครับ
ที่ผมเข้าชมรมนี้เพราะผมชอบคอมพิวเตอร์ครับ อยากเรียนรู้สิ่งต่างๆในคอมและได้สร้างเกมมินิเกมเล็กๆขึ้นมาครับ เล่นเพื่อความสนุกคลายเครียดครับ
กิจกรรมศุกร์หรรษา Cover Dance นะครับ เปิดโอกาสให้เด็กๆที่อยากเต้นแต่ไม่มีเวทีได้ออก การแสดง แล้ว ศิลปหัตถกรรมเราก็มีการแข่งขัน Cover Dance ของลูกเสือทุกปีนะครับ แล้วก็จะมีรายการอื่นๆอีก ใน เมืองเราจะมีแข่ง Cover Dance เยอะแยะ ใครจะไปรู้ครับ เด็กบ้านวังเพลิงเราอาจจะไปเป็น บี เอ็น เค ก็ได้ ถึงแม้จะเล่นร้องเพลงไม่เพราะแต่สามารถเป็นแดนเซอร์ให้ก็ได้
เรารู้สึกมีความสุขและ ดีใจที่เราได้มาโชว์การแสดงและศักยภาพในตัวของเรา
สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสมพรรุจิโภคคุณครูผู้ปรึกษา กิจกรรมงานศิลป์ดินไทย โรงเรียนบ้านวังเพลิงนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมงานศิลป์ดินไทยในครั้งนี้นะคะเพื่อ อาต้องการให้ผู้เรียน เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ชิ้นงานจาก ดินไทย ซึ่ง สามารถทำเป็นกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน เพื่อสามารถที่จะนำไปใช้ประกอบ อาชีพในอนาคต และยังเป็นอาชีพเสริม เพื่อเป็นการเสริมรายได้ระหว่างเรียนของผู้เรียน
สวัสดีค่ะ สาเหตุที่หนูมาอยู่งานกิจกรรมศิลปินไทยเนี่ยนะคะ เพราะหนูมีความชื่นชอบงานศิลปะทางการปั้นค่ะ และเมื่อได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้ว หนูมีความรู้สึกว่าได้ทำกิจกรรมที่ตัวเองถนัดและชื่นชอบ
สำหรับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมของครูนะคะ ขนมสร้างอาชีพทำกินก็ง่ายทำขายก็เลิศนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำขนมเป็นนะคะ เพื่อนำไปต่อยอดหารายได้ให้กับครอบครัวนะคะ เป็นอาชีพเสริมช่วยพ่อกับแม่อีกทางหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ชมรมขนมสร้างอาชีพ หนูทำขนมเป็นหลายอย่างเลยค่ะ หารายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชุมนุมอาอาหารไทยของเรานะคะนำโดยเชฟไวยใสหลักของเราทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ วัตถุประสงค์ของการทำ ชุมนุมนี้ก็เพื่ออะไรคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กในเรื่องของการต่อยอดอาชีพในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นอาชีพเสริมเพื่อ หารายได้เสริมให้กับครอบครัวก็ได้ หรือจะตั้งเป้าไปเรียนต่อในสายอาชีพเรื่องของการทำอาหารก็ได้นะคะ แรงบันดาลใจของเด็กๆคือ อันดับแรกคือเขาอยากทำอาหารเป็น อยากทำอาหารได้ทำแล้วผู้ปกครองได้ชิมมีความภูมิใจในตัวของเขามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ ผลผลพลอยได้ของการทำอาอาหารของเชฟใบใสก็คือเขามีรายได้เพิ่มเติม เพราะว่าเขาสามารถรับออเดอร์ จาก กลุ่มบ้านของเขานะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นของตามออเดอร์ที่สั่ง แล้วก็จะส่งให้ลูกค้า เขาก็จะมีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ ทีนี้เมนูส่วนใหญ่ที่ที่เราสอนเด็กๆ จะเป็นเมนูที่เป็นอาหารไทยโบราณนะคะ อย่างวันนี้เราจะสอนในเรื่องของผัดไทย ผัดไทยข้างวัง เอ๊ะ สงสัยอะไรคือข้างวัง วังเพลิงค่ะ ไม่ได้วังอะไรเลย เราอยู่ไหนคะ เราอยู่วังเพลิง เราก็ต้องตั้งเมนูว่าเป็นผัดไทยข้างวังค่ะ แล้วก็บดฟักทองนะคะ เวลาเรากินผัดไทยมันจะมีรสชาติที่เผ็ด เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดรสชาติเผ็ดด้วยความกลมกล่อมของ อาหารหวานก็คือขนมหวานของเราเองนะคะ แล้ว
สวัสดีค่ะ เป้าหมายของชุมนุมนี้นะคะ คือต้องการให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนบ้านวังเพลิงทำอาหารเป็นทั้งอาหารคาวและอาหารไทยค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังนะคะ คืออยากเอาบูธอาหารนี้ไปตั้งโชว์ในชุมชนค่ะ เพื่อให้คนในชุมชนรู้ว่าเด็กโรงเรียนบ้านวังเพลิงก็ทำอาหารเป็นทั้งอาหารคาวและอาหารหวานค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนฤเดช เผือกพงศ์นะครับ เป็นครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมศุกร์หรรษา ชื่อกิจกรรมนะครับ Camera Man เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการถ่ายภาพและตัดต่อวิดีโอนะครับ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมครั้งนี้คือ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ เป็นทักษะนะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอ การตัดต่องานนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น แรงหลักนะครับ ในการช่วยงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนบ้านวังเพลิงครับ
สวัสดีครับ ที่ผมเข้ากิจกรรมนี้เพราะผมชอบการตัดต่อและการถ่ายภาพ
ส่วนผมอยากที่จะเรียนรู้เรื่องการตัดต่อและถ่ายภาพครับ
เพื่อที่จะใช้ทักษะนี้ในการประชาสัมพันธ์งานต่างๆของโรงเรียน ขอบคุณครับ